สวัสดีครับสวัสดียามเช้าสวัสดีทุกทุกท่านครับเมื่อเช้านี้ผมมาจากบ้านนะปรากฏว่าฝนตกเฉยเลยเออวันนี้มีนะถ่ายทำคลิปครับผมผมอยู่ในเมืองเนี่ยนะฮะตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับเอ่อจากถนนเส้นหลักเนาะวิ่งเข้ามาในส่วนของบ้านเนี่ย น่าจะประมาณสองนาทีนะครับ เอ่อและความกว้างของถนนเนี่ยนะฮะผมลองวัดดูเนี่ยอยู่ที่หกเมตรนะครับนี่นะกว้างมากเลยนะก็รถสามารถวิ่งสวนกันได้เลยส่วนบ้านที่จะมานำเสนอวันเนี้ยเนี่ยนะฮะบ้านหลังสีฟ้าเอ่อภายในเนื้อที่เนี่ยบ้านประกอบด้วยสองหลังนะครับด้านหน้าเนี่ยหลังสีฟ้านะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังสีเขียวในเนื้อที่สามสิบเจ็ด ตารางวานะครับประกอบด้วยบ้านสองหลังนะอ่าแล้วก็อ่าความกว้างของหน้าบ้านเนี่ยอยู่ที่เจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ นี่นะที่เป็นรั้ว ลูกกรงเนี่ยนะครับเนี่ยนะ เป็นรั้วประตูบ้านเนี่ยนะครับบังเอิญบ้านหลังสีฟ้าเนี่ยเจ้าของเนี่ยนะครับ เออน้องผู้หญิงเนี่ยเขาทำงานนะ อันนี้ผมเข้าไปถ่ายทำไม่ได้นะอายุบ้านเนี่ยยี่สิบปีนะผมลองถามจากเจ้เอ่อซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยนะฮะอายุบ้านเนี่ยยี่สิบปีแล้วก็เอ่อรถเนี่ยเป็นรถเก๋งหรือรถปิกอัพเนี่ยเจ้าของก็จะจอดหน้าบ้านนะครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเอาเข้าไปในบ้านได้เลยเพราะว่าด้านข้างเนี่ยยังมีเนื้อที่สำหรับจอดมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็บ้านหลังสีฟ้าเนี่ยประกอบไปด้วยสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องโถงโล่งๆเนี่ยนะฮะผมถามจากน้องเออผู้ชายเนาะที่เขาอยู่เออด้านในเนี่ยนะฮะก็เป็นลูกของเจ้าของเนี่ยนะฮะ นี่นะส่วนบ้าน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือผมหันหลังเข้าบ้านนะครับด้านหน้าเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ อ่าแล้วก็ในส่วนของ ถนน นู่นเลยครับ ยาวๆเลย มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะแล้วก็ฝั่งเนี้ยเนี่ยนะอยู่ในแหล่งชุมชนเลยเออหลังคาที่เห็นสีเขียวเนี่ย เป็นโรงเรียนเทคนิคนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะ อ่าต่อท่อซอยเนี่ยสามารถทะลุกันได้เลย แล้วก็ ด้านหลังนี่นะฮะบ้านหลังสีฟ้า สองชั้นนะแล้วก็มีหลังสีเขียวอยู่ด้านหลังโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของบ้านหลังสีเขียวกันเออหลังสีฟ้านี่ผมแจ้งแล้วนะเออเจ้าของเขาไปทำงานนะด้านบนสังเกตดูเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับอ่าแล้วก็มีรางน้ำนะด้านข้าง อันนี้เป็นบ้านสองชั้นนะครับ ปลูกเต็มเนื้อที่เลยในเนื้อที่ทั้งหมดสามสิบเจ็ดตารางวา เจ้าของทรัพย์นะครับเปิดราคาไว้ที่ เอ่อหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับอันนี้เป็นเครื่องซักผ้านะ อันนี้เป็นบ้านหลังสีฟ้านะครับเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของบ้านหลังสีฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของซิงค์ล้างจานด้านนี้นะ นี่เป็นซิงค์ล้างจานด้านนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ้านหลังสีเขียวเนี่ยนะฮะปลูกเต็มเนื้อที่เลย บ้านหลังสีเขียวเนี่ยเป็นบ้านหนึ่งชั้นนะ อ่าเป็นบ้านชั้นเดียวประกอบไปด้วยสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับหลังสีเขียวนะส่วนหลังสีฟ้าเนี่ยน้องผู้หญิงเขาไปทำงานประตูเขาล็อกไว้นะ เนี่ยนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของ เอ่อด้านใน อ่าอันนี้ผมอยู่ในส่วนของบ้านหลังสีเขียวนะครับอันนี้น้องก็อยู่นะอ่าผมไม่ขอเข้าไปถ่ายทำนะอ่าส่วนตรงนี้อ่าเป็นห้องนอนหนึ่งห้องฝั่งนี้ เอ่อขนาดห้องนอน สองจุดเก้าคูณสองจุดเก้า นะครับเอ่อกระเบื้องเจ้าของเลือกใช้กระเบื้องสามสิบคูณสามสิบนะ ส่วนความสูงจากพื้นเนี่ยนะฮะถึงด้านบนเนี่ยอยู่ที่ เอ่อสองเมตรสี่สิบนะครับ เนี่ยนะ อ่าแล้วก็มีอ่าในส่วนของหน้าต่างบานสไลด์เนี่ยนะฮะมีการติดตั้งผ้าม่านแล้วนะเรียบร้อยนะครับมีปลั๊กไฟให้สองจุดนะครับ ไอ้ตรงนี้เอ่อ ไม่มีคนอยู่ตรงนี้เจ้าของเขาเอ่อทำเป็นห้องเก็บของนะครับฝั่งนี้นะแล้วก็ซ้ายมือของผมตรงนี้บังเอิญเอ่อปลั๊กไฟมันเสียผมถามน้องเขาแล้วปรากฏว่าหลอดมันขาดเนาะเอ่อขนาดในส่วนของห้องน้ำเนี่ยนะครับห้องน้ำสองเมตรคูณ สองจุดเก้า นะครับ จากฝั่งนู้นนะครับมาชนนี่นะสองเมตร สองจุดเก้า จากฝั่งนี้นะครับไปชนฝั่งนู้นนะ สองจุดเก้า เนี่ยนะครับด้านบนสังเกตดูก็จะเป็นฝ้าทีบาร์นะครับหรือฝ้าแขวนเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะเห็นไหม เนี่ยด้านนอกนี่ก็เป็นฝ้าแขวนนะฮะเป็นฝ้าทีบาร์ เอ่อเนื้อที่เนี่ยสามสิบเจ็ดตารางวานะผมแจ้งแล้วนะประกอบไปด้วยบ้านสองหลังเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นะ ทรัพย์ทุกๆทรัพย์นะครับผมแจ้งอีกครั้งหนึ่งผมขายในราคาเจ้าของทรัพย์ทั้งหมดนะครับไม่มีบวกไม่มีเทิร์นนะแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนด้านหลังเนี่ยมีกำแพงรั้วรอบขอบชิดชัดเจนนะ นี่ด้านหลังนี่เจ้าของเขาก็เก็บของตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกำแพงเลยไป เลยไหมเนี่ยไม่มีเพื่อนบ้านนะ ตรงนี้เป็นที่เปล่าสามารถปลูกบ้านได้เลยเนี่ยนะมีเพื่อนบ้านนะ เห็นไหม อยู่ในแหล่งชุมชนเลยเออจากบ้านหลังนี้นะครับเดินทางไปเอ่อตลาดไปวัดไปสถานีตำรวจไปปั๊มปตทเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับนี่นะ สำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยเบอร์โทรผมเบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่นะ ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเนี่ยแหละฮะ อันนี้เอ่อ ห้องนี้ถ่ายทำได้บังเอิญอีกห้องนึงเนี่ยเออน้องเขาอยู่อ่าผมก็ไม่ขอรบกวนน้องเขาเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เป็นวันพักผ่อนอย่างเงี้ยเออบังเอิญผมมาเช้าอ่ามีนัดถ่ายทำเอ่อบ้านหลังอื่นด้วยก็เลยรีบมาอ่าโอเคครับผม